สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนออีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Honda Accord 2.0 EL VTEC Navigator เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ กล้องส่องถอยนะคะ แล้วก็จอ Navigator นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล้องส่องถอยนะคะ แล้วก็มี map แผนที่นะคะ มี Navigator ด้วย รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ท็อปสุดเลยนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละไม่เกิน 8,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังสีครีมค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ รถสวยสภาพดี พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ขับดีนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ ราคาตั้งไม่แพงค่ะ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการออกรถได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ Honda Accord เครื่องยนต์ 2.0 EL Navigator ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ